เอ่อ อัดคลิปยังอ่ะ เฮ้ย เริ่มคลิปแล้วเหรอ โอเค โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะมารวมเกมที่ โคตรมหาสนุกนะครับ อันดับแรกเลย ก็ต้องยกให้เกม นี่ครับ Candy คูณสอง อันนี้เมนินจาวอลไทคูน นี่ครับ ตามด้วย Generic Roleplay กับ M ไม่ใช่เกมนะครับ ต่อไปยกให้ map Brookhaven map สนุกประจำปี ครับ แถมมีแต่ map ที่ผมชอบทั้งนั้นเลย map คนที่สร้าง Brookhaven นี่สร้างแต่อันที่ผมชอบนะ อืม สร้างแต่ map ที่ผมชอบนะ อืม ครับ ต่อไปก็คือ อันนี้สามศูนย์สามชอบเล่นนะ แต่ว่าผมไม่ชอบฮะ ฉะนั้นก็ผ่านไปได้เลยฮะ ต่อไปยกให้ นี่นะครับ กาวพิษกับผจญภัยของคนกาวกาว ไม่ใช่กาวแบบนั้นนะ หมายถึงกาวที่มันแบบทา ทาไว้แล้วก็แปะ ไม่ใช่แบบนั้น โอเคฮะ อันดับต่อไป ทายสิ ก็ต้องเป็น Action Tower Defense เดี๋ยวจะอัดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ Action Tower Defense อย่าทำให้ฉันผิดหวังแล้วกันนะ skip โหลดเลย ไม่อยากรอนานนะ skip มัน skip ให้ตอนที่เสร็จแล้วอ่ะ Day ทู นี่ครับ ผม เลเวลหกนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู Start now Teleport Teleporting ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่เกมนี้มันไม่สนุกเลยนะ มันจะสนุกได้ไงอ่ะ ไม่ลองไม่รู้นะครับท่านผู้ชม หน้าปกเกมมันเหมือนจะไม่สนุก แต่ภายในมันสนุกนะ โอเคมาดูกัน เออวางสามร้อยไว้ตรงนี้ ตามด้วยอันนี้ แล้วก็อันนี้ มันแมปแนววางฐานอะเนาะ เอ้ย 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 ได้จะเอาใช่ไหม ฉันจะอัปเกรดให้นายดู แล้วนายจะรู้ว่าใครแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง แข็งแกร่งนี่หมายถึงใครอะ หมายถึงฉันยังไงล่ะ ดูดิทำไมมันเดินไม่ได้เนี่ย อุ้ยมันจะไปทำลายฐาน เอาไปกิน ซอมบี้สามารถโจมตีเราได้ด้วยนะฮะ Next week มันเอาแล้วฮะ มันหาเรื่อง อำนาจมืดของน้ำนี่ฮะ เฮ้ย สวยแล้วไง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพร้อมชื่อแต่พร้อมชื่อน้ำนี่นะ นี่ฮะความสนุกของเกมนี้ มันอยู่ที่มันสามารถทำลายป้อมฐานได้ แล้วก็มันสามารถโจมตีเราได้ด้วย มันเข้าไปได้ เราสามารถฟื้นเลือดได้ที่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ อืม ก็หมดแล้วนะฮะ แต่ว่ายังมีอีกนะฮะ นั่นก็คือ อันนี้อันสุดท้ายนะ อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือ เกมเกม แอคโคทำไมเลยเนี่ย ยกให้ ดีเด่นประจำปีปี ปี แอคโคเกินนะ ก็นั่นก็คือ มันไม่โผล่มาให้นะ ฉะนั้นผมจะพิมพ์ค้นหาเองเลย Adopt Me Adopt สะกดแบบนี้หรือเปล่าก็ช่างมันเถอะฮะ อุ้ย อีโมจิมาทำไมเนี่ย Adopt Me นี่ฮะ เกมนี้ยกให้ดีเด่นประจำปี โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนที่แค่ไปแล้ว เอ๊ะเชิญ